ปะ เอว26อก35หน้าผากโนกโนนบวกลบนั้นคุณคงรู้ดี โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถลาลั่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา เอาผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดได้บ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก็หลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างเช่อ อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างขึ้นฮอดเดกองฟ้าขึ้นฮอดตอนนางนอนร้องเพลง มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังอันหั่งน้ำตาลวงมันเจ็บในตัวพุ่มพวงรู้หรือปะอาทิ้งเกี่ยวขาไทยไปเมื่อเดือนเก้าจังสุดสกาวกลับมาทำไม